แชร์ให้แล้วขอบคุณนะคะ คุณสบาใช่ไหม หรือว่าอะไรเนี่ย ครอบครัวเขารักตาแฝดที่สุด ใช่ค่ะ แต่ก่อนนี่ แต่หมู่ข่อยบ่ทันได้ คันบ่มากรุงเทพฯ นี่แม่เพิ่นสิเฮ็ด แม่เพิ่นสิบ่ลงมาล่างจักเทื่อเด้ แม่เพิ่นสิอันนั้น มื้อนี้ ซุมื้อนี้ตื่นเทื่อละเทื่อหนึ่ง สองเทื่อ สามเทื่อ ลงมาหาลูก เล่นนำลูกคราวหนึ่งก็ขึ้นไปนอน
มิดเลยบัดนี้
เสียงอยู่นอก น้าอาร์ตก็ฮักเด็กน้อย อาร์ตฮักเด็กน้อยแต่ใด ขอบคุณค่ะ เออ ยายแตนสวยขึ้นบ่จ้า เพิ่นว่า บ่ ท่อเก่าหั่นล่ะ บ่ได้ทาฮอดครีมพร้อม แต่พัดมีหลานนี่ ครีมนี่ ห้ามื้อบ่ได้อาบน้ำซ้ำ <laughs> นอนเลย เมียเอาหลาน
นี่มื้อวานละอาบน้ำ
<laughs> วานนี่คืนนี่อาบน้ำ แบบว่าห้างเที่ยเอาเขานอน หลับนำเขาไปเลย คันสิลุกขึ้นมาอาบยามคืนเดิกๆ ห้างเที่ยก็อาบเด้ คันอยู่บ้าน อยู่อัน 5 ทุ่ม 6 ทุ่มเขาก็ลุกขึ้นมาอาบ มันเหนียวนะ ยังมาแล้ว
แต่แซวๆ มาแล้ว
แต่เขาแซวมาแล้ว <laughs> ว้า โอ้ย แต่เขาแซว เออ เออ ชวนกันไปเล่น ชวนกันไปเล่น เออ ไม่ไป ไม่ไป เออ จะไปหรือไม่ไป เอาไป ไป ไปด้วยกัน ไปเล่นกับน้องไป ไปเล่นกับน้องนะ ฮึด ฮึด ที่ไสล่ะ จะเห็นขี้มูกเขาบ่ งาช้างเลย มา ออกไปลูก จูงกันออกไป ค่อยๆ เด้อลูกเด้อ ค่อยๆ ค่อยๆ เออ ค่อยๆ เดี๋ยว เดี๋ยว เออ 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 ค่อยๆ
ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้ มันจับแขนกัน เออ
เออ ค่อยๆ ค่อยๆ ไหน เดี๋ยวเอาพี่มาเช็ดขี้มูกก่อน ขี้มูก ปึ๊บปึ๊บ นี่น้ำมูก
ไปนั่ง นั่งเล่นไม่ได้หรอ
มาแล้วตาแฝดคิดถึงจังเลย รักเท่าเดิมไหม <laughs> รักเท่าเดิม รักมากกว่าเดิมนะอาร์ตวะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่น้อง ตาลาลาตาลาตาลา ลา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  ลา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 
เห็นไหมนางเงือกน่ะ เห็นไหม เห็นไหม